สวัสดีค่ะ
มาจ้า มากินปลาแดกค่ะปลาแดกยั่วๆซูมมาซูมมาซูมมาโอ
มาพบกับเราอีก เอ้
ย
ย
ดูตอน เดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ
ค่ะมาเจอกันมาพอกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะนี่เนาะสองสาวเราเรือ
ดูนะคะนี่เป็นตอน อืม
อุ้ยปลาแดกโอ้
อูมามิแบบอูมามิแบบนัวดูดูดูอื
ปลาแดกอู้
ม เลาะตะก้างนะคะ มาด้วยพี่น้องมากิน
กินปลาแดกแซ่บโอ้
เบิ่ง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 อ่ะ อื
ย
มแก้มผักจักหน่อยอ่ะมามา
เออ เออแซ่
อื
บ
ม มา
นี่นะคะ
อืม
นี่เด้อค่ะเด้อนี่แนวกินเฮ้า เบื้องผุนเหลือแต่ได้ถ้วย
ได้ก็เกือบบ่เหลือบางต้มปลาแล้วตะก้าง
จักต้มปลาลาบปลาแกงหน่อไม้
อืมลาบปลาอืม
อุ้ ยสด
อื ม
อืม
แซ่บได้พี่น้องเนาะ
เออแซ่บแซ่บพุ่นเบิ่งค่ะพุ่นพุ่นพุ่น
แซ่บแซ่บ แซ่บจนหมาแนมหนา
พุ่น
อุ้ย
หมาอยาก
มาเด้อค่ะแสบหลายแสบจะลืมผัวโอ้ยบ่แม่นแหมโอ้ยแสบจะลืมเอิ้นหมู่
เออ
แกงหน่อไม้ยั่วๆกินอาหารแบบบ้านๆ
เออ
Food for House
พูดอุ้ย แกงหน่อไม
อืม้อืมยั่วแห้งอืม
แซ่บแห้งแซ่บแห้ง
อืมปลาแดกปลาแดกปลาแดกพี่น้อง อืมฉีกๆให้เบิ่งเด้อมาเด้อมาเด้อ
หลานงงเลย
อ่ะหนูหนูหนู
หายผู้ใดนั่น
ผู้ใดนั่นสวัสดีค่ะ
ให้กำลังใจ
สวัสดีค่ะลิตี้
ดีค่ะ
ให้กำลังใจน่ากินปลาแดก
โอ้
โอ้ อืมกินแน่พี่แต่เบิ่งได้เบิ่งเบิ่ง
อืม
หืม
ได้สีปลาแดกให้เบิ่ง
อย่าฝ่าด้วยค่ะปลาแดกเอาไว้ก่อนให้กินสดต้มปลาซะก่อนต้มปลาโค้ง
เออ
นี่นี่เอาย่อขึ้นมาเบิ่งต้มปลาโขงให้เร็วๆ
อืม
เบิ่งเบิ่ง
เบิ่งหลักฐานมีแตะกลาง
นี่มีแต่กลางเบิดแล้วสามถ้วยต้มปลาโขง
สามถ้วยนะคะ
ขนาดผู้สาว
สาม
ลาบปลา
กินนะนี่ยังมาย่าง
ถุง
โขง
เลย
แกงหน่อไม้
แซ่บครับ
โอ้ยปลาแดกแห้งแซ
เบิ่งโอ่
บ้
ฉีกออกนะคะ
ปลาแดกบ้านดงนาโงนขาม
เนื้ออุ้ยเนื้อยั่วๆหากินบ่ได้เด้อ
เอ้ยเอาปลาขามใส่ในจัก
อื ม
นี่
คอ
เบิ่ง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 
นี่นี่นี่เราถาม
เออ
เบิ่งอุ้ย
อุ้ย
อืม
อุ้ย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 
อืม
อุ้ย
อุ้ยเอ้า
เปรี้ยวเค็มอุ้ย
เอ้
อุ้ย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 
ย
เอาอะไรมาละก็ไม่ยอม
อ้ำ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 
ดมกิน
นู่น
โอ้โอ้ แซ่บ
เบิ้งเบิ้งพี่น้องมาสิกินให้เบิ้งหนึ่งสอง อืมอืม
อืมปลาแดกเนาะค่ะโอ้
ยั่วห้างสมบัติตาม
ย มิได้ตอนเป็นตาแซ่บ
อีกครั้งหนึ่งครับ อื
อืม
ม
ร้านร้านจนแนมมากินแสบค่ะเจ๊ร้านมาปลาแดกกระบอย่างวะซัน
อืม แซ่บแห้งฮะ มิ้นติดมือแล้วแบบนี้
โอ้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 เก๊กห้วยตัวนี้
อืม
อืม
แกงหน่อไม้สามถ้วยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ต้มปลากะสามถ้วยลาบปลามี
อืม
เออ
แต่แนวแซ่
อื
บๆปลาโขง
ม
ติงบ่ได้
อิ่มแล้ว
เออ
กินข้าวเบิร์ดสามถุงบักใหญ่เด้อค่ะ
ลงบอบาทนี้
เออ
อืม
เออ
แซ่บ แซ่บแบบดูดนิ้วนะคะ
อืมแซ่บมีแต่แนวแซ่บๆพี่น้อง
อืม กินว่ามันปอบลงเด้อค่ะ
พูด
อืม ขนาดไปอิ่มนะเนี่ย
อืม อืมกินซาซูมิล้าแล้วก็มาจิบน้ำเก๊กฮวยมันทำให้รู้สึกหวานในปาก
อืม ชื่นใจ
อืม มันรู้สึกมีแหง
อืม
เออ
แซ่บแน่พี่น้อง
แซ่บแซ่บ
แกงน้องใหม่ว่าสิ มันเป็นสีว่าเบิร์ด
อืม
สดแกงหน่อไม้ให้เบิ่งนะจ้า
ยั่ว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 
อ้ำอื
อื
ม
ม แซ่บเลยนะคะ
อื ม ต้มปลาแซ่บหลาย
แซ่บค่ะมื้อนี้
จะน้ำแซ่บ
อืม
โอ้
ฮะ คุณ
พูดอีกผู้หนึ่งก็ไปหาปลาแดก
การันตีความแซ่บ
หาปลาแดกมาสี
ไปหาปลาแดกมาสีกนี
แซ่บอยู่
กระปุกหนึ่งบ่พอนะคะ
่
อืมบ่พอนี่โอ้ปลาแดกแซ่บอีหลีนี่
ตอนใหญ่ๆเลือกลงมา
เออ กินกับบักขามเอามาเอื้อยเอาตอนปลาซิวก็ได้กินเบิดโตเฮา
อืม
ปลาแดกอันยังมาเลยเนี่ยบ่แม่นปลาแดกอันนั้นบอกบ่แม่นปลาแดกตำบักหุ่งบ่นี่
เอาโลด
เอาโลดว่าแต่มีตอน
ตักเอาโลดมาแต่มันมีตอน
อืม
โอ้ยแสบหลายมันกับเขาวอุ้ย
แซ่บหลายเบิ่งปลาแดกโอ้ย บ่เคยกินเดี๋ยวเดี๋ยวมากินเด้อ
อืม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 
อุ้ยตอนนะคะนี่เอา
เป็นกระปุก
อืม
มาเอามา
เลย
เอามาเฮา
อืมได้ได้อืมปลาแดก
อืมอืม
ปลาแดกยั่วๆจ้า นี่อยู่หลายตอนกับหลายตอนอ้าว
ซูมเข้ามาเลยค่ะซูมเข้ามาเลย อืมเดี๋ยวคนเห็นเบิงคนเห็นเบิงไก่ๆคนเห็นเบิงไก่ๆนะคะ
เด้อค่ะเด้
อุ
อปลาแดก้พูดอุ้ย
ย กินออกไปห่วยๆเลย
ตาแสบตานัว
รอทานข้าวยังครับ